กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุยทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับดาบของกริฟฟินดอร์และข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าหากมีข้อประการใดเพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ มามาพักกันดีกว่าวันนี้นะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยมาฟังเรื่องราวของหนึ่งในอาวุธที่สุดแสนจะทรงอานุภาพที่สุดในโลกของเวทมนต์ ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยมีอาวุธวิเศษอยู่มากมายหลากหลายชนิดเลยครับ และบางอย่างเนี่ยก็อ้างอิงมาจากตำนานจริงของโลกเราด้วยนะครับอย่างตำนานของดาบเล่มนี้เลยครับดาบของก็อดดริก กริฟฟินดอร์แต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องราวของก็อดดริก กริฟฟินดอร์สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผมทำคลิปเอาไว้ให้แล้วกดติ้งติ้งติ้งตรงนี้ครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับวันนี้ อาจจะมีข้อสงสัยกันนะครับว่า ทำไมพ่อมดถึงต้องมีดาบ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับพ่อมดแม่มดบางคนแล้วเนี่ยการใช้ดาบนะครับถือเป็นการให้เกียรติกับพวกมักเกิลเป็นอย่างมากในการต่อสู้ในช่วงยุคกลางและสำหรับพ่อมดบางคนเท่านั้นครับที่ชำนาญการต่อสู้ที่แท้จริงเท่านั้นที่จะสามารถใช้ไม้กายสิทธิ์ควบคู่กับดาบได้ต้องยอมรับครับว่าคนสมัยก่อนเนี่ยต่างจากคนสมัยนี้มากๆครับ ในช่วงยุคกลางนั้นนะครับเป็นยุคของพวกพ่อมดที่เป็นตำนานครับ การต่อสู้และการใช้เวทมนต์อะไรเหล่านั้นเนี่ยยังยากอยู่ครับไม่เหมือนกับสมัยนี้นะส่วนใหญ่เลยนะครับพ่อมดแม่มดในสมัยนั้นเนี่ยพวกเขาเป็นพ่อมดแม่มดอัจฉริยะครับพวกเขาสามารถคิดค้นและดัดแปลงคาถาของตนเองได้ส่วนใหญ่เลยนะครับในสมัยนี้เนี่ยใช้คาถาจากยุคก่อนครับไม่เหมือนกับคนยุคก่อนนะครับ พวกคนในสมัยนี้เนี่ยเขาจะใช้คาถาที่สืบต่อกันมาครับจนมาถึงปัจจุบันเลยครับยุคของแฮร์รี่พอตเตอร์นอกจากนี้แล้วนะครับการต่อสู้ด้วยคาถาที่มีจำกัดในตอนนั้น การที่จะมีของวิเศษเอาไว้ป้องกันตัวเนี่ยย่อมไม่ใช่เรื่องแย่เลยครับนั่นแหละครับจึงกลายเป็นที่มาของอาวุธวิเศษหลายๆอย่างเลยครับที่เข้ามาตอบโจทย์ความสะดวกสบายและเอาชีวิตรอดและเช่นเดียวกันครับดาบเล่มนี้ก็เหมือนกัน ที่มันนะครับเป็นตัวแทนของดาบวิเศษที่อ้างอิงมาจากโลกของเราที่มีชื่อว่า Excalibur ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับดาบเล่มนี้และหมวกคัดสรรเนี่ยจะเป็นวัตถุโบราณเก่าแก่ที่ยังคงเหลือรอดอยู่และยังไม่ถูกทำลาย ในขณะที่ของวิเศษต่างๆประจำตัวของผู้ก่อตั้งฮอกวอตส์นั้น ถูกทำลายไปหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นล็อกเก็ตของซาลาซาถ้วยของเฮลกาฮัฟพับหรือรัดเกล้าของเรเวนคลอ ทุกอันถูกทำลายหมดเลยครับ ในขณะที่ดาบของกริฟฟินดอร์นั้นจะยังคงอยู่และยังคงทรงอานุภาพต่อไปและมันยังทำหน้าที่ในฐานะของดาบ เอ็กซ์คาลิเบอร์ ในโลกของเวทมนต์ดาบของกริฟฟินดอร์นั้นทำมาจากเงินบริสุทธิ์ครับที่เงินบริสุทธิ์นั้นมีคุณลักษณะในการสามารถพิชิตเหล่าสิ่งมีชีวิตจากโลกมายาได้ไม่ว่าจะเป็นแวมไพร์มนุษย์หมาป่าและแร่เงินนะครับยังสามารถเข้ากับเวทมนต์ได้เป็นอย่างดีอย่างน่าปริศนาตัวด้ามจับประดับด้วยทับทิมเม็ดเป้ง ที่น่าแปลกใจที่สุดเลยก็คือ ดาบเล่มนั้นมีความนึกคิดเป็นของตนเองครับมันพร้อมที่จะตอบสนองแก่กริฟฟินดอร์ที่แท้จริงครับหากเมื่อคนคนนั้นต้องการความช่วยเหลือส่วนต้นกำเนิดที่แท้จริงของดาบเล่มนี้เลยนะครับมันถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่สิบครับโดยกษัตริย์กอบบินเขาใช้ทักษะที่มีทั้งชีวิตของเขานะครับในการสรรสร้างเจียระไนดาบเล่มนี้ขึ้นมา สร้างมาด้วยแร่เงิน และสร้างมันให้สามารถดูดซับสิ่งที่ดาบเล่มนี้เคยสังหารและฟาดฟันเอาไว้ดาบเล่มนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อชายผู้กล้าหาญแห่งยุคอย่างก็อดริก กริฟฟินดอร์แต่แล้วเมื่อดาบเล่มนี้สร้างเสร็จครับกษัตริย์กอบบินที่ชื่อว่าแลกนุกนั้นเขาเกิดความโลภอยากได้มันมาครอบครองโดยความที่เขาเกิดเสียดายดาบเล่มนี้ขึ้นมาครับเขาเลยส่งคนเพื่อหวังว่าจะขโมยดาบเล่มนี้กลับคืนมาแต่แน่นอนครับว่าไม่มีใครสามารถแย่งชิงดาบเล่มนี้ไปจากก็อดริก กริฟฟินดอร์โดยชอบธรรมไปได้แม้ว่าสุดท้ายแล้วแลกนุกก็ยังคงแค้นกริฟฟินดอร์อยู่และอยากช่วงชิงดาบเล่มนี้กลับคืนมามากแค่ไหนก็ตาม เขาไม่สามารถแย่งชิงไปได้ครับทำได้เพียงแค่ส่งข่าวโลกไปในโลกของเวทมนต์และเหล่าพวกกอบบินว่า จอมพ่อมดอย่างกริฟฟินดอร์ได้บุกมาและช่วงชิงขโมยดาบของเขาไปมันเลยกลายเป็นความเข้าใจผิดเรื่อยมาครับซึ่งเรื่องราวนั้นนะครับมีความเข้าใจผิดกันมาถึงปัจจุบันนี้เลยเรื่องราวความเข้าใจผิดของกอบบินและพ่อมดเรื่องดาบของกริฟฟินดอร์ดาบเล่มนี้นะครับเคยมีช่วงหนึ่งครับที่มีนักเรียนคนหนึ่งจากบ้านสลิธีรินเธอพยายามจะขโมยมันครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ช่วงนั้นนะครับดาบเล่มนี้เนี่ยสถิตอยู่ที่สุสานของแลกนุกครับและเมื่อนักเรียนคนนี้พยายามไปขโมยมันนะครับสุสานแห่งนี้เนี่ยก็ทำนักเรียนคนนั้นเกือบจะตาบอดเลยครับก่อนที่จะมีคนมาช่วยไว้เราจะได้เจอมันครั้งแรกนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ในห้องแห่งความลับครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็คิดนะครับว่าจะเอาไม้จิ้มฟันไปสู้กับบาซิลิสบ้าไปแล้ว ใครจะไปรู้ครับว่าไอ้ดาบเล่มนั้นเนี่ยมันมีอำนาจมากแค่ไหนมันมากพอที่ทำให้แฮร์รี่ฟุก ฆ่าบาซิลิสได้สำเร็จ และดาบเล่มนั้นนะครับซึมซับพิษของบาซิลิสเอาไว้ต่อมาหลังจากนั้นนะครับอาจจะเลยไปนิดนึงนะครับ ดาบเนี่ยก็ถูกส่งมอบให้แฮร์รี่พอตเตอร์หลังจากที่อัลบัส ดัมเบิลดอร์ตายครับตามพินัยกรรมที่อัลบัส ดัมเบิลดอร์เขียนเอาไว้เขาได้มอบดาบก็อดดริก กริฟฟินดอร์เล่มนี้ให้แก่แฮร์รี่พอตเตอร์ครับ และมันก็เกิดปัญหามากมายเลยครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าในช่วงนั้นนะครับกระทรวงที่อยู่ภายใต้สคริมเจอร์เขาพยายามจะยึดดาบเล่มนี้เอาไว้ครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยดาบเล่มนั้นนะครับก็อยู่ในห้องของอาจารย์ใหญ่ที่มีสเนปครอบครองตำแหน่งอยู่ครับ เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งด้วยนะครับที่จินนี่ ลูน่า และก็เนวิลพวกเขาจะพยายามขโมยดาบเล่มนี้ครับเอาไปให้แฮร์รี่พอตเตอร์แต่ก็โดนจับได้แล้วถูกทำโทษครับ ต่อมาหลังจากนั้นนะครับสเนป ก็แอบเอาดาบเล่มนี้นี่แหละครับไปให้แฮร์รี่พอตเตอร์แบบลับๆเพื่อให้เขาสามารถทำลายฮอครักซ์ได้ และก่อนหน้านั้นนะครับก็ส่งดาบปลอมให้กับเบลาทริกเลสแตงซึ่งเบลาทริกเลสแตงก็เข้าใจครับว่าดาบเล่มนี้อยู่ในตู้นิรภัยของเธอ และนั่นแหละครับทำให้แฮร์รี่แอบสงสัยครับว่าบางทีแล้วฮอครักซ์อีกชิ้นหนึ่ง อาจจะอยู่ในตู้นิรภัยของเธอก็ได้ และนั่นแหละครับจะมาที่มาที่แฮร์รี่บุกไปที่ตู้นิรภัยของเบลาทริกเลสแตงและเราก็จะได้รู้ครับว่าหลังจากนั้นแฮร์รี่ต้องเสียดาบนี้ให้กับกิฟฮุก หลังจากที่เขาบุกไปที่กิงกอต แต่สุดท้ายแล้วนะครับดาบนั้นมันก็ตามเจตจำนงของตนเองครับและหายไป ก่อนที่มันจะโผล่มาอีกครั้งหนึ่งนะครับในสงครามที่ฮอกวอตส์และเป็นอาวุธที่สังหารนากีนีฮอครักซ์ชิ้นสุดท้ายของลอร์ดโวลเดอมอร์ตลอดเวลาที่ผ่านมาครับดาบเล่มนี้มีบทบาทหลายช่วงมากมายเลยครับ และส่วนใหญ่เลยนะครับเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาเหล่านั้นแสดงออกถึงความกล้าหาญที่แท้จริง ในโลกเวทมนต์นั้นนะครับยังมีอาวุธวิเศษอีกมากมายเลยครับที่เรายังไม่มีข้อมูลแต่ เราก็จะหาต่อไปและเอาเรื่องราวพวกนั้นนั่นแหละครับมาให้เพื่อนๆได้ฟังกัน และสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับสนุกกันหรือเปล่า และก่อนจะจากกันนะครับช่วยบอกผมหน่อยครับว่าเพื่อนๆอยากได้ของวิเศษอะไรและทำไมถึงอยากได้มันเป็นพิเศษที่ไม่ใช่ผ้าคลุมล่องหนเพราะว่าอยากแอบดูใครอาบน้ำนะครับอันนี้ไม่เอานะแต่ยังไงเลยนะครับคลิปนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันและถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกดแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันนะ อุ้ยตรงตรงนี้เจอกันนะ <laughs> บ๊ายบายครับ